สวัสดีครับนะครับ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับนำเสนอโดยคุณครูกันชิตสารภีวิทยานนท์นะครับ วันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นะครับ วรรณโรหชาดกนะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับวันนี้นะครับ สำหรับวรรณโรหชาดกวันนี้นะครับ เรื่องนะครับสุนัขจิ้งจอกช่างยุนะครับ สมัยหนึ่งนะครับ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นรุกขเทวดานะครับ อยู่ในป่า นะครับ ครั้งนั้น ก็มีสิงโตและก็เสืออาศัยอยู่ ในถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งนะครับ เป็นผู้ที่ดูแลรับใช้นะครับ สิงโตนะครับ แล้วก็เสือโคร่งนะครับ สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นนะครับ อาศัยกินอาหารที่เหลือจากสัตว์ทั้งสองนะครับ จนตัวเนี้ย อ้วนพีนะครับ ต่อมานะครับ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยคิดอยากที่จะกิน เนื้อของสิงโตและก็เสือโคร่งนะครับ จึงยุให้สัตว์ทั้งสองเนี่ยแตกร้าวกันนะครับ จะได้ต่อสู้กันกัดจนบาดเจ็บแล้วก็ตายนะครับ ในที่สุดก็จะได้กินเนื้อของสัตว์ ทั้งคู่นะครับ เมื่อสุนัขจิ้งจอกคิดได้เช่นนั้นนะครับ ก็จึงไปยุกับสิงโตว่าเสือโคร่งเนี่ยกล่าวว่าสิงโตเนี่ย เป็นผู้ที่มีลักษณะชาติกำลังความเพียรไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของเสือโคร่งนะครับ เมื่อสิงโตได้ฟังถ้อยคำนั้นแล้วนะครับ ก็ไม่เชื่อนะครับว่าเสือโคร่งเนี่ยจะกล่าววาจาเช่นนั้นนะครับ จึงบอกให้สุนัขจิ้งจอกเนี่ยกลับไปเสียนะครับ สุนัขจิ้งจอกก็จนปัญญาที่จะทำให้สิงโตเชื่อคำพูดของตนนะครับ จึงหันไปหาเสือโคร่งอีกนะครับ แล้วก็กล่าวคำยุยงอีกนะครับ ให้เสือโคร่งและก็สิงโตเนี่ยแตกแยกกันให้ได้นะครับ เมื่อเสือโคร่งได้ฟังคำยุยงของสุนัขจิ้งจอกแล้วนะครับ จึงนะครับมาไต่ถามสิงโตว่า นะครับ สิงโต ท่านเนี่ยมีเขี้ยวงาม มีชาติกำลังงามนะครับ แล้วก็มีกำลังความเพียรนะครับ เช่นนี้แล้วนะครับ ไม่ประเสริฐกว่าเราหรือนะครับ สิงโตจึงเตือนสติแก่เสือโคร่งว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยต้องการนะครับที่จะฆ่าพวกเรานะครับ จึงกล่าวคำยุยงให้เราแตกแยกกันนะครับ หากบุคคลเชื่อคำพูดของคนอื่นนะครับ ก็จะทำให้มิตรเนี่ยแตกแยกกันนะครับ และก็ อาจที่จะนำภัยมาสู่ตนและก็มิตร ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากบุคคลระวังคำยุยงของผู้อื่นนะครับ ที่จะทำให้มิตรเนี่ยแตกแยกนะครับ ตั้งข้อสงสัยในคำพูดเหล่านั้นนะครับ บุคคลนั้นคือมิตรแท้นะครับ เมื่อสิงโตให้คติแก่เสือโคร่งแล้วนะครับ จึงเป็นมิตรที่ดีต่อกันดังเดิมนะครับ ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกนะครับ ก็ต้องหลีกหนีไปนะครับ นะครับ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องวนโรหชาดกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือสุนัขจิ้งจอกจอมยุยงเนี่ยนะครับ ข้อคิดที่เราได้ก็คือเมื่อรับข้อมูลข่าวสารใด ๆ แล้วนะครับ ควรคิด ควรไตร่ตรองนะครับ หาเหตุผลก่อนนะครับ แล้วค่อยเชื่อนะครับ การพูดจายุยงส่อเสียดนะครับ ย่อมทำให้ผู้นั้นนะครับ ตกลงไปในทางเสื่อมนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความจริงใจนะครับ ย่อมรักษามิตรเอาไว้ได้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นิทานที่ชาดกที่ครูได้เล่าให้ลูกได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครูก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ทำนะครับ นักเรียนสามารถที่จะนำข้อคิดที่ได้จากเรื่อง วนโรหชาดกเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตของตนเองได้อย่างไรบ้างนะครับ เขียนมาเป็นข้อๆนะครับ ตามความเข้าใจของนักเรียนนะครับทำลงในสมุดนะครับ หรือ กระดาษรายงานและก็รวบรวม นะครับ มาส่งครูในตอนเปิดเรียนนะครับ นะนะครับสำหรับ นิทานชาดกวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ